อ่ะ ก็สวัสดีครับสวัสดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ตามรับชมนะ แอดกฤษณะทาง Facebook นะครับ ก็มาดูหน่วยบนตัวเดียวนะครับอ่ะ กับชุดสรุปเอ่อชุดบนนะครับนะ เอาไปเป็นตัวตัด นะครับนะ จากสูตรหลักหน่วยบนงวดที่แล้วนะครับนะ เอ่อ ตัวเลขที่เราได้นะครับสมาชิก มันมีหลักหน่วยบนสามตัวนะครับนะหลักหน่วยบนสามตัวนะ แอดก็เลย หาอีกหนึ่งสูตรเข้ามานะครับอ่าสองสูตรนะครับสองสูตรเอามาตัดให้ตัวเลขได้น้อยลงนะ อ่ะมาดูทีว่า เราจะทำให้ตัวเลขนั้นน้อยลงได้หรือไม่นะครับ นะจะทำให้ตัวเลขน้อยลงได้หรือไม่นะครับก่อนที่จะไปดูชุดสรุป บนกันนะ อ่ะทีนี้มาดูฮะ เอ่อตามคำขอ เอฟ ซี นะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มนะอยากจะเป็นเพื่อนนะ ทางไลน์นะครับก็ แอท สามศูนย์เก้า พี เค จี โอ อี ครับ อ่ะรับแนวทางฟรีนะครับเพื่อนๆนะเข้ากลุ่มก็ฟรีเด้ออ่ะ มาดูกันนะครับ กับสถิติงวดแรกกันนะสมาชิกนะ อ่ะ มาดูนะครับหน่วยบนตัวเดียวของเรานะครับอ่ะ งวดแรกนะ ชนอยู่ที่เลขหกได้เลขหกนะครับลดออกสี่สี่หกก็เข้าไปที่ เลขหกนะ สมาชิก เลขหกนะครับ เป็นงวดแรก งวดต่อมานะครับ ได้เลขหนึ่งพอออกเก้าห้าหนึ่งนะครับนะเก้าห้าหนึ่ง นะครับนะ บางคนบอกแอดทำไม ก่อนหน้านี้ ไม่ใช่สูตรนี้อ่ะก็ไม่ใช่นะครับนะ แล้วก็เพิ่งทำไมไม่เคยเห็นก็ ก็ไม่เคยเห็นหรอกนะครับ <laughs> เพราะมันคืองวดแรกเด้อพี่น้องเด้อมันคืองวดแรกนะที่ผมลงให้ก็คืองวดนี้นะครับนะเป็นงวดแรกเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะเบิ่งกันก่อนเด้นะดูดูดูให้ทั่วใบกระดาษนะครับเนาะว่ามันคือแอดเขียนหัว หัวข้อไว้ยังไงบ้างนะก็พยายามดูด้วยนะครับไม่ใช่กะที่จะเอ่อ แค่มาคอมเมนต์หรือแค่มาดูตัวเลขนะเราต้อง ใช้วิจารณญาณด้วยนะอ่ะนะครับ มาดูในงวดที่สองนะ ได้เลขศูนย์นะครับ พอเราออกเก้าเก้าศูนย์เข้าที่เลขศูนย์นะครับ ต่อมานะครับ ได้เลขเจ็ดพอเราออกศูนย์เก้าเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ด นะครับ ต่อมานะครับ ก็คำนวณได้เลขเจ็ดนะผลออกเจ็ดห้าเจ็ดนะก็เข้าทั้งหลักหน่วยและหลักร้อยส่วนนี้แต่เราเน้นไปที่ หลักหน่วยบนนะครับสมาชิก ทีนี้ ในงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับของวันที่สามสิบนะครับ ผลออกห้าสี่สี่นะอันนี้ก็ได้ทั้งหลักร้อยและเออได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะแต่ เราเน้นไปที่หลักหน่วยนะครับสมาชิกนะมาดูว่าจะมาจะติดมาสักตัวไหมนะทีนี้ไปดูสูตรการคำนวณตัวเลขนะครับนะ สูตรคำนวณนะครับ ได้นี้นะครับนะสมาชิก นะครับอ่ะมาดูนะครับวิธีทำนะ ก็ตามที่เอสทำเครื่องหมายไว้ให้นะครับสมาชิกเพื่อนๆก็ บวกได้เลยนะ นะครับ ก็สี่บวกไปบวกศูนย์ก็ได้สี่นะสี่ไปบวกหกก็เป็นสิบ สิบไปบวกสี่ก็ได้ สิบสี่ สิบสี่ไปบวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองไปบวกสี่เป็นยี่สิบหกยี่สิบหกไปบวกสามคงที่ นะครับได้เก้า ได้เก้านะสมาชิกนะ ได้เก้าเด้อ ตรงนี้นะครับผลลัพธ์คือเลขเก้า นะครับ ในสูตรที่สองนะครับตัวเดียวเหมือนกันนะ ก็ตามที่เอสทำเครื่องหมายมาให้เลยนะครับสมาชิกนะ เพื่อนๆก็ดูกันนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบไปบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองไปบวกเก้านะครับเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดไปบวกแปด เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าไปบวกแปดเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดไปบวกหก ยี่สิบเจ็ดไปบวกหก เป็นสามสิบสามเออเป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามไปบวกหกก็ได้เก้าอ่ะ ก็เป็นเก้านะครับสมาชิกนะได้เก้านะ ดังนั้นนะครับสมาชิกนะ สูตรหนึ่งและสูตรสองของเราตัวเดียวนะครับได้เลขเก้านะดังนั้นชนกันอยู่ที่เลขเก้านะครับนะ สมาชิกมาดูกันนะ ดังนั้นนะครับ ในวันนี้นะครับตัวเลขที่เราได้นะครับก็คือเลข เก้า นะครับนะ เป็นเลขเก้านะครับใช้งวดแรกนะ งวดแรกนะครับสมาชิกนะ เดี๋ยวของวันที่สิบเจ็ด หนึ่ง หกเจ็ดนะครับนะ ได้เลขเก้านะครับ จะมาหรือเปล่าก็ ก็ต้องวัดดวงลุ้นกันนะครับนะสมาชิกนะ แอดให้เป็นแนวทางนะทุกท่านนะครับอ่ะ ก็คงจะจบเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะหลังจากที่เราเห็นตัวเลขแล้วเนาะก็ให้เป็นแนวทางครับอ่ะตามเดิมนะครับใครอยากจะเข้ากลุ่ม อยากจะรับชุดแนวทาง ได้ก่อนใครก็ แอท สามศูนย์เก้า พี เค จี โอ อี รับแนวทางฟรีๆครับ